ก็ขอกราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ออย CHANNEL วันนี้เป็นเกม AFC แชมป์เปี่ยนลีค ชุนบุกฮุนได พบกับ SCG เมืองทอง ยูไนเต็ด เข้าสู่พิธีการในสนามก่อนเกมจะเริ่มครับ เกมนี้เป็นเกมที่สามนะ เกมนี้เกมที่สาม กองเชียร์ก็เยอะอยู่นะ วันนี้เรามาเยือนชุนบุกฮุนได ถ่ายภาพ ที่ระลึก ชุนบุกฮุนได ไม่รู้จักเลยครับ ตัว SCG เมืองทองมี กองหน้าแดเลทีสิน ธนุการ กัลโล สารัต วัฒนา แล้วก็ ไอศรพรหมรัก พูดไม่หมดนะ ขออภัย ชนบุก เสื้อเขียวกางเกงดำอ่ะ บุกจากขวามาซ้าย SCG เมืองทอง บุกจากซ้ายมาขวาเสื้อ แดงเกงดำ เกมเริ่ม ต่อบอลนะ เสียฟาวล์ เปิด บอลติด พี่สิน ได้เลย พี่สิน ได้เลย โอ้โห บอลติดนะ สารัตเขาแย่ง แย่งไม่ได้ ธนุการ คันโล คันโลไล่ ไล่ไม่จนนะ อ่า เราแย่งได้ ซาโตะ ซาโตะ ได้เลย ได้เลยที่คันโล คันโลที่ พี่สิน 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 ครึ่ง ครึ่ง โอ้โห ส่งบอลติดไปนิดนึง ได้เลย โอ้โห กะจะ จิ้มให้ได้เลย โอ้โห เราเสียฟาวล์แล้ว ฟาวสองครั้งแล้วครับ สิบนาทีผ่านนะ ยังไม่ผ่าน โอ้โห ไม่เข้าบอล อ๋อที่สินยิงได้ ได้เลย โอ้โห ลดการได้เลย ได้เลยไปที่ สารัตโอ้โห เร็ว เร็วพากไม่ทันนะ ที่สินที่สินที่สินยิง โอ้โห ติดเซฟฮะ เตะออกเลยทีเดียว SCG เมืองทองได้ทุ่ม ทุ่มโดย ทุ่มโดยใครไม่รู้อะ ลดการ ซาโตะ ฮัลโหล ได้เลย ได้เลย โอ้โห ล้ำหน้าฮะ ผมก็คิดว่าไม่ล้ำ โกเปิด เราได้บอล เทชิน ได้เลย เอ้า บอลติดเท้า ได้เลย ได้เลย ได้อยู่ โอ้โห ขอไปกดผิด คิดว่าบอลจะมาไม่ถึง บอลอยู่ที่หลังบ้าน ฮุนได ชุนบุกฮุนได โอ้โห ส่งบอล ต่อบอลดีฮะ โอ้ย โอ้ส่งติด ฮัลโหล ได้เลย ที่สิน โอ้โห โอ้โห กดผิดนะ กะจะส่งยิงเฉย ได้เลย ที่สิน ได้เลย โอ้โดนเขี่ย ไฟฟ้าเขาลูกนี้ โอ้โห เขาได้บอล สารัตได้บอล เสียฟาวล์ไหม เสียฟาวล์ เขาเล่นเร็วมาอย่างนี้ เราได้บอลอยู่ โอ้โห คิดว่าจะไม่ คิดว่าจะไม่ได้ ได้เลย ได้เลยไปที่ซาโตะ คาโตะ บอลติด บอลติดงี้โอ้โห ส่งพลาดไปหมด เขาเน้นต่อบอลนะ ไม่ได้เล่นเกมเร็ว อ้าวเสียฟาวล์แล้วจาน เขาเล่นบอลเร็ว บอลเร็วงี้เราเราจะอยู่ไหมโอ้อดิศรเอาอยู่ คันโล คันโลโอ้โหไม่ถึงบอล ไม่ถึงบอลงี้ไม่ถึงบอลงี้ อ้าวเราปั๊มได้ ธุรการมีสิน ธุรการ โอ้โห ธุรการ โดนพัวพัน มีสิน ธุรการ โอ้เออเฮ้ย แยกคิดว่าจะไม่ได้ยิง เราหมงได้แต่บอล ขึ้นหลังมา ทีสิน ได้เลย บอล ส่งบอลไม่ค่อยดี อ้าว เราเข้าหลังแต่ก็ได้อยู่ได้บอล ต่อบอลเน้นต่อบอลก่อน ทีสิน ได้เลยได้เลยได้เลยยิงโอ้โหซุปเปอร์เซฟ โอ้โห เขาเตะออกแล้วครับ สามสิบเอ็ด เลขสามสิบเอ็ด ฮัลโหล ฮัลโหลที่ ฮัลโหล ล้ำหน้า รีบส่งไปหน่อย เหลือหนึ่งทีท้ายยังไม่รวมทดเวลา ไขว้มา ทีสิน สารัต แดเล โอ้โหบอลติดทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งทีแล้วก็หมดเวลา ชุนบุกฮุนไดเสมอกับ SCG เมืองทอง ยูไนเต็ด ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในครึ่งเวลาหลังดีกว่า ไม่พูดเยอะเจ็บคอฮะ SCG เมืองทอง เสียลูกเริ่มเล่นในครึ่งหลัง ที่สินโอ้โหโดน ส่งบอลช้าฮะ ใครไม่รู้ โอ้โหเสียฟาวล์แล้ว ฟาวล์บ่อยนะ เปิดมาเขามองได้ได้ยิงโอ้โห ดียังติดเราอยู่ ในที่สนุกการ สนุกการที่สหรัฐ โอ้โหโดนแย่งง่ายๆเลย โดนแย่งง่ายๆอย่างนี้ อ่าเขาก็แย่งเราก็แย่งเขาง่ายเหมือนกัน โอ้โหอดิศร ขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ อ้าว เราได้บอล โอ้โหจับบอลยาวไปโดนแย่งเลย อดิศร ทำไมขึ้นมาสูงจัง พออยู่นู่นนะขออภัยโอ้โหฟาวล์อีกแล้ว เตือนหรือเปล่าไม่เตือนฮะ เขาเรียกฟาวล์ดี แต่เราก็ทำฟาวล์บ่อย เรามงมา บอลถึง ได้เลย ได้เลยให้ โอ้ไม่ทัน ได้เลย ฟาวล์อีกแล้ว กรรมการน่าจะเตือนนะ กรรมการเตือนซาโตะ เค เอฟ เค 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 เอฟ จัน จังหวะยิงโอกาสยิงยัง แทบไม่มีเลยนะครับ เปิดโอ้โหบอล เขามองได้แต่แต่บอล แถวสอง เราได้บอล เราได้บอลโอ้โหส่งให้เขาเฉย เขาเขาจับบอลยาว บอลยาว ได้เลย โอ้บอลไม่ถึง ได้เลย ได้เห็น ล้ำหน้าไหมไม่ล้ำโอ้โหคิดว่าล้ำ เลยปล่อย เอาได้อย่างนี้ ส่องดูโอ้โห บอลแรงไหม กะจะส่อง ฝากกด ไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กำลังใจเพื่อจะทำคลิปต่อๆไป โอ้โห ฟาวแล้ว เขาเล่นบอลเร็ว เล่นบอลเร็วงี้ เราเขายังไม่ เรายังไม่ได้ฟาวเลย เราฟาวเลย โอ้โห มง ได้มงไหม โอ้โห บอลแรงครับ บอลแรงลูกนี้ บอลพัวพัน เปิดมา บอลยังอยู่ที่เขา บอลอยู่ที่เขาอย่างนี้ เปิด โอ้โห ได้เลย บอลไม่ถึงทีสิน ได้เลย โอ้โห ส่งบอลอะไรนี้จะส่งให้ทีสิน เจ็ดสิบนาทีผ่านแล้ว แย่งบอล อ้าว เขาได้ทุ่ม เปลี่ยนตัวแป๊บนึง เอาทีสินออก แล้วก็เอา เบอร์ยี่สิบใครวะ ผมจำไม่ได้เลย เบอร์ยี่สิบเนี่ย รู้จักแต่จำชื่อไม่ได้ สนุกการ เอาสนุกการออก สหรัฐขึ้นบน กันโล เอาชาปุย ชาปุยนี่ขึ้นบนได้ ขึ้นบน รถเยอะ นะ ซับซอฟ เปลี่ยนครบสามคน เปลี่ยนในเวลา ในนาทีที่เจ็ดสิบ ขออภัยที่เสียง ไม่ค่อยชัด เปิด โกเรายังจับจับไว้ได้ จับบอลไว้ได้ที่เห็นโอ้โห ติดอยู่เรื่อยเลยฮะ เราแย่งได้อย่าฟาวนะจาน เบอร์ยี่สิบ ไอชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ เปิดมา โอ้โห ส่งพลาด ส่งพลาดอย่างนี้ก็ได้เตะมุมเลย เตะมุมครั้งแรก ครั้งแรกหรือครั้งที่สอง ไม่ทราบลืม โอ้โห เกือบโดน ความผิดพลาด เกือบ เกือบโดนลงโทษ เปิดมา โอ้โห เกือบโดนลงโทษ เปิดยาวเลย เดี๋ยวไปลุ้นเอาข้างหน้า เจเซนมองมาให้ โอ้โห ไม่ฟาวเอาฟาวเราได้ฟาวมั่ง ฟาวครั้งแรกของเรานะ เสมอได้หนึ่งคะแนนนะครับ เสมอได้แค่หนึ่งคะแนน โอ้โห ล้ำหน้า ล้ำยังไงครับ โอ้โห ล้ำไปแถวเลย เหลือจะเหลือสิบนาทียังไม่รวมทดเวลา โอ้โห ฟาวล์อีกแล้ว การเตือนไหมครับ เปิด เรามองได้ ที่สินไปไม่ใช่ ขออภัย อ้าว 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 บอลพัวพัน ยิง โอ้โห ติดบล็อก โอกาสยิงครั้งแรกๆในเกมเลยนะ ตื่นเต้นนะภาคไม่ออก โอ้โห โอกาสเข้ามา โอกาสเข้า โอ้โห เสียฟาวล์แล้วครับ โอ้โห โดนเหลืองแล้วครับ หมายเลขสี่สิบสองใช่ไหม เหลืองใบแรกของเกมนะ หมายเลขสามสิบสองใครวะ ยิง โอ้โห เกือบโดนนะ โอ้โห โอ้โห ยังงงกับลูกเมื่อกี้อยู่ โอ้ เป็นไปได้เหรอ ติดอีกแล้ว ได้เลย สารัต ได้เลย ล้ำหน้า จะยิงเองก็ไม่ยิง นาทีท้ายยังไม่รวมทดเวลา โอ้โห เครียดนะเนี่ยผม
Substitution on the field. Number twenty-five.
โอ้
Coming on to replace him,
ยถึงคะแนนแล้วมาเกมนี้
number six.
ทดเวลาสี่นาที เดี๋ยวเอาอองตูมาดีกว่า ได้เลย ได้เลย โอ้โห ส่งวันไง เอาเรายังได้อยู่ นีโฮ ได้เลย โอ้โห ผมว่าจะยิงเองอยู่แล้ว ไปส่งก็ให้ล้ำ โอ้ โอกาสอุตส่าห์จะมาแล้ว เครียดนะฮะ ท่านผู้ชมผมเครียด <laughs> เปิดขึ้นไปก็หมดเวลาฮะ โอ้ ที่แรกสองจิตสองใจ ที่แรกผมจะยิงเองก็เดี๋ยวไม่เข้า เราจะส่องไกลเลย เกมหน้าว่ากันใหม่ฮะ เกมหน้าเป็นเกมไทยลีก น่าจะเจอกับบุรีรัมย์ถ้าผมไม่ผิดพลาด เกมนี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ โอกาสเราหกครั้งอ่ะ ก็เราจบไม่ลงเอง โอ้ ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมไทยลีก ก็ขอกราบสวัสดีครับ